สวัสดีครับ ผมเพิ่งไปเล่นเกมนี้หลังไม่มากับเพื่อนผมใช่ แล้วก็ตอนนี้เพื่อนผมก็ไม่ได้อยู่ในเกมแล้วแล้ว ก็โว้วโว้วโว้วเกือบตุยนั่นแหละเราจะต้องเอือ ใช่ในพวกเกมดอหรือไม่ก็มีมโซนิกถ้ามีเสียงพัดลมเข้าผมต้องขอโทษด้วย เพราะผมอยู่คนเดียว เออช่วยด้วยเฮ้ย ว้าวว้าวแอมบุดอย่าแอมบุด ฮึมทำไม เสียวๆจังเอื้อ ตาย ผมตายแล้วก็ตาย ผมตายเป็นอย่างเดียว กับชาติมาเกิดไป yes ผมได้หยุดที่ตรงนี้แล้ว ผมจะต้องไป ไป ทำไมนี่ไงท่านนั่นไงตรงนั้นนั่นเอง ไปกันเลยเงี้ย ตรงนี้แหละตกจัมโบ้ปิ้วกระโดดสูง กระโดดสูงโคตรๆเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปเอือตายช่วยด้วยปิวช่วยผมด้วย ผมได้กับชาติมาเกิดใหม่ อืมผมขอซื้อไม้กางเขนกัน ไม้กางเขนสีเขียวราคาคือห้าสิบห้าแต้ม มา ไป เออแอมบูทโดน ช่วยด้วย ช่วยด้วยต้องตายแน่ๆเอือ ตาย ก็ตายจริงๆอะโอ้โห ตายเลย อึกับฉามันเกิดไหม อ่าลืมบอกเลย ตรงตรงศูนย์พ่อเขามันเป็นที่ปลอดภัยนะ แต่รอบนี้ผมจะไม่เข้า ผมจะไม่เข้าแล้ว อืมโอ้โห เนี่ยผมแค่ยืนอยู่นิ่งๆผมก็ว่ามีตาเราบายบาย